นานานาคนคน
จะว่าไปแล้วโลกของคุณยายสมที่บ้านเสลียงก็แทบจะไม่แตกต่างอะไรจากหญิงชาวบ้านในชนบทอีสานทั่วๆไป ก็คือเมื่อถึงหน้านาก็ไปทำนา เมื่อว่างจากนาก็กลับมาทอผ้าไหม หรืออาจจะไปเก็บผักเก็บมันตามท้องทุ่ง เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองเล็กๆน้อยๆ เมื่อมองไปที่พื้นเพของชีวิต ก็จะเห็นว่าคงไม่มีปัจจัยอะไรที่จะมาบ่มเพาะ ให้คุณยายสมชอบที่จะลุกขึ้นมาต่อกรหรือต่อสู้กับความไม่ยุติธรรม ช่วงบ่ายวันนี้เราจะตามคุณยายสมไปเก็บหอยจุ๊บที่ทุ่งนาครับ
ยาย
ฮะ
ที่นี่มันจะหาได้เยอะไหม
ไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้เนี่ย มาลองดู
ได้ยายจะเอาไปทำอะไรเนี่ย
นี่ เอาไปขาย
ขายเอาเงินไปทำอะไรคะยาย
ก็เอาเงิน ไปร้องทุกข์ที่กรุงเทพนั่นแหละ
อันที่จริงคืนวันนี้ก็ไม่ใช่คืนพิเศษอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้วงกันตรึมประจำหมู่บ้านเกิดรวมตัวกันได้ ก็เลยมาใช้พื้นที่บริเวณหน้าบ้านของคุณยายสม เป็นที่มอบความสุขให้กับคนในละแวกใกล้เคียง ซึ่งคืนนี้ก็รวมทั้งคุณยายสมด้วยนะครับที่มานั่งฟังอยู่ด้วย ยายชอบไหม
ชอบ
มีความสุขนะ
มีความสุขแหละ
อืม คือ
ยายชอบร้องรำทำเพลงตลอดมาตั้งแต่
นะเหรอ
วัยเด็กนะ
<laughs> ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องที่ดินก็มีความสุขอยู่แล้วมั้ย
ใช่ มีความสุขแต่ หัวใจมันยังคิดอยู่
อืม
นั่งก็คิดนอนก็คิดเดินไปไหนก็คิด
ครับ
คิดอยากเดะ เอาความจริงอ่ะ
มันก็เลยทำให้เราอยู่ไม่ติด มันก็เลยทำให้เราต้องไปกรุงเทพ
นั่นแหละค่ะ
เพื่อไป ตามหาความยุติธรรมที่เราอยาก
ใช่ใช่
อืม วันนี้ยายรู้สึกยังไงบ้างครับขาแข้งมันไม่มีแรงเหรอ
อืม
มันเหมือนจะเป็นลมเหรอครับยาย
ก็เหมือนจะเป็นลม
เหมือนคล้ายๆจะเป็นลมนะ
อืม
ไม่หายาหม่องอะไรให้กันแล้วกันนะเดี๋ยวผมเดินไปดูอีกทีนึงว่ามีร้านข้างนอกขายยาหม่องป่ะนะ
จ้าจ้า จ้า
ในวันนั้นคุณยายสมคงมีอาการเหนื่อยอ่อนแล้วก็มีความเครียดจากการเดินทางนะครับทำให้คุณยายสมรู้สึกไม่ค่อยสบายเราจึงพาคุณยายสมส่งโรงพยาบาลซึ่งหมอก็ได้จ่ายยาแก้เครียดมาให้ ทางทีมงานได้พยายามเกลี้ยกล่อมให้คุณยายสมนอนพักเอาแรงสักครู่หนึ่งนะครับ
โลกมีเรื่องราวเรียงราย
แต่คุณยายสมก็ยังยืนยันว่าอยากจะไปจัดแจงธุระให้เสร็จเรียบร้อย
นำความหมายซ่อนอยู่
ดูเหมือนว่าการอยากรู้ความจริงของคุณยายสมนั้น
ไม่ออก ไม่ออก
มีมากซะจนไม่สามารถเอาชนะสังขารอันชราภาพของคุณยายลงได้อย่างราบคาบ
คนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง ตามไปเจอไปดูคุยกันให้รู้ให้ลึกกว่าที่เห็น อยากเย็นจึงยอมดิ้นรนคนคนคน ชีวิตนั้นมีหลายตอน มีความซับซ้อนซ่อนอยู่ เคยตั้งคำถาม
เดี๋ยวให้คุณยายรอ เดี๋ยวเจ้าที่ข้างบนก็จะลงมาชี้แจงกับคุณยาย
เขาว่าให้รอเจ้าหน้าที่ข้างบน เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ข้างบนเขาจะออกมาหา ยายเขาว่างี้
เอาเอกสารมาคืนเหรอยาย
เขาเอามาคืนเนี่ย
อืม
นี่ที่ยายมาร้อง
ตรงนั้นใช่เหรอครับยาย เพราะว่า เราจากจังหวัดก็รายงานมันเป็นเรื่องเก่าแล้วยายผมมารับพอดีเจ้าของเรื่องเดิมที่ทำเรื่องยายอ่ะเขาลาออกไปแล้ว
ปี 31ยายชนะดีแล้ว
ยายชนะแล้วมีคำพิพากษาไหมยายขอดูหน่อยโทษนะเพราะผมเพิ่งมารับเรื่องด้วยยาย
นี่ ยายชนะแล้ว
ยายชนะแล้วนี่ตอนเนี้ย ตอนนั้นอ่ะ
เขาฟ้องซ้ำอีก
อ๋อเขาฟ้องซ้ำอีกมีตัวฟ้องที่เขาฟ้องซ้ำ
มี
เนี่ย คือศาลเขาวินิจฉัยว่าที่แปลงนี้อ่ะยายกับสามียายคือพระภิกษุอินทร์น่ะได้มาในระหว่างมีการสมรสคนทั้งคู่มีสิทธิ์อย่างละครึ่งแล้วไอ้ส่วนครึ่งของสามียายอ่ะสามียายไปตกลงโอนให้เขาใช้หนี้ไปแล้วเนี่ยเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความนะยาย เนี่ยมันมีการลงลายมือชื่อไว้เรียบร้อยยาย
รู้แล้วแต่พระอินทร์มีได้เจตนา
เพราะ โอ้ยไม่ได้เลยยาย
ถ้าพระอินทร์ไปทำจริงก็ต้อง พระอินทร์ต้องไปจดทะเบียนนิติกรรมโอนสิทธิ์
เอาไม่ใช่ถ้าพระอินทร์เซ็นต่อหน้าศาลปุ๊บแสดงว่าเป็นการที่พระอินทร์แสดงเจตนาต่อศาลแล้วเรื่องเจ้าพนักงานที่ดินน่ะเขาต้องทำตามคำสั่งศาล
2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับที่เจ้าหน้าที่คนเดิมยังพยายามอธิบายข้อกฎหมายต่างๆให้กับคุณยายสมฟัง ไม่ว่าคุณยายสมจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจจะยอมรับหรือไม่ยอมรับในสิ่งที่เจ้าหน้าที่พยายามอธิบายก็ตาม แต่เชื่อว่าคุณยายสมคงจะพอสัมผัสได้นะครับว่าตลอด 20 ปีของการร้องทุกข์คงมีไม่บ่อยครั้งนักที่จะมีเจ้าหน้าที่ มอบเวลาแล้วก็ใส่ใจอธิบายสิ่งต่างๆให้กับคุณยายสมฟังได้ยาวนานขนาดนี้
ใช่ผมก็เห็นใจยายนะว่ามันเป็นที่ดินทำกิน
อยู่ ใน ศาล
ใช่
คือจริง ๆ ตอนเนี้ยการออกมาร้องทุกข์ของยายเนี่ยหนูเข้าใจนะคะ แต่ว่ามันกลายเป็นเหมือนกับยาย พอได้ฟังอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเหมือนกับยายไม่ยอมรับคำพิพากษาค่ะ
ไม่ยอมรับหรอก ยอมรับคำพิพากษาศาลชั้นต้นเป็นหลักสำคัญ
นี่ไงให้จำเลยคืนเงิน 60,000 บาท
นี่แหละคำฟ้องครั้งที่สองโมฆะสัญญาโมฆะ
ใช่ สัญญาโมฆะทุกคนต้องกลับคืนสู่
ก็มันปลอม
ถ้าเกิดตอนนั้นยายบอกว่าสัญญากู้หรือว่าสัญญาซื้อขายมันปลอมยายก็ต้องบอกศาลตอนนั้นสิ
ก็ยายจะรู้เรื่องได้ยังไงยายไม่รู้กฎหมาย
บางครั้งขั้นตอนที่ได้มาสู่เรื่องนี้อ่ะมันอาจจะไม่ยุติธรรมสำหรับยายก็จริง แต่ว่าหลักฐานต่างๆตามกฎหมายมันถูกต้องแล้วล่ะ เพราะว่าสามียายคือพระอินทร์ไปโอนให้เขาจริงพูดตามภาษาชาวบ้านนะไม่ได้ว่าพระว่าเจ้าหรือว่าคนแก่เขาเรียกว่าเสียค่าโง่
เมื่อพระอินทร์
เสียรู้เข้าไปแล้วอ่ะจะไปเอาอะไรคืนอ่ะศาลตัดสินไปแล้วอ่ะไปยอมรับเขาเองไปยอมเสียรู้ใช่ไปเสียรู้ว่าเขาเองอ่ะเป็นเรื่องที่ยายเสียรู้แล้วต่อไปยายมีที่ที่เหลืออีก12
ไปเซ็นต่อหน้าศาลนะคะ
ไร่ยายก็เก็บเรื่องนี้เป็นบทเรียนว่าต่อไปยายจะไปเซ็นหรือไปทำนิติกรรมไปจดทะเบียนอะไรอ่ะยายให้รัดกุมยายไปถามเจ้าหน้าที่หรือไปปรึกษาทนายหรือถ้ายายไม่รู้จะปรึกษาใครยายมาที่นี่ก็ได้ต่อไปเรื่องที่ของยายที่มีอยู่ที่เหลือเขาพูดว่า ประชาชนทุกคนต้องรู้กฎหมายนั่นเป็นข้อบังคับแต่จริงๆแล้วประชาชนโดยทั่วไปในสังคมไม่มีใครรู้กฎหมายหรอก
มีคนในชนบทจำนวนไม่น้อยที่ประสบเคราะห์กรรมและถูกเอารัดเอาเปรียบจากความไม่รู้กฎหมายเช่นเดียวกับคุณยายสม แต่ก็มีไม่มากคนนักที่จะลุกขึ้นมายืนหยัดต่อสู้ ก็เพราะความเชื่อผิดๆที่ว่าคนตัวเล็กๆจะไปสู้อะไรกับเขาได้ ผู้คนส่วนใหญ่จึงนิ่งเฉยและพยายามยกประโยชน์ให้กับเวรกรรมไปเสีย แต่คุณยายสมคือข้อยกเว้นของบรรดาคนชนบททั่วๆไป ไม่ว่าการต่อสู้ของคุณยายสมจะได้รับชัยชนะหรือว่าจะต้องสูญเสียอะไรไปบ้างสำหรับการต่อสู้อันยาวนานรวม 20 ปี แต่คุณยายสมก็ได้ลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ในฐานะของราษฎรคนไทยคนหนึ่ง ได้ลุกขึ้นมาเอาชนะความไม่รู้และไม่ปล่อยให้ความเชื่อผิดๆเข้าครอบงำ ว่าคนเรียนน้อยหรือคนชนบทควรจะสงบเสงี่ยมเจียมตัวไม่ควรไปเรียกร้องหาความยุติธรรมที่ไหน
และยายคิดว่าอย่างยายสมเนี่ยจะเป็นตัวอย่างให้กับคนต่างจังหวัดได้ไหมคะ
โอ้ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นจะเป็นตัวอย่างให้คนไม่ เขามาข่มเหงรังแกอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะคนจนนะฉันก็ดีแล้วดิแกเดินนะทุกคนเขาก็พูดอย่างนั้นแหละ แกไปถ้าโชคดีเข้าข้างข้างแกก็ดีไปทำไมเข้าข้างก็จนเหมือนเดิมนั่นแหละ
บทสรุปของการต่อสู้บางครั้งไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ว่าแพ้หรือชนะ แต่อยู่ที่การได้ลุกขึ้นมาเพื่อทวงสิทธิ์ทวงเสียงของตนเองในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งอย่างสมบูรณ์ ในเมื่อชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง สามารถตระหนักได้ถึงสิทธิและบทบาทของตนเอง เจ้าหน้าที่รัฐก็น่าจะตระหนักได้ถึงบทบาทและหน้าที่ในการให้บริการประชาชน และช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มความสามารถ โดยไม่เลือกฐานะและระดับการศึกษาเช่นกัน
เมื่อครั้งรศ112ฝรั่งเศสเหยียบยำแดนไทยแย่งดินแดนไปโดยไม่เป็นธรรมเรายังจำได้ไม่มีลืมเลือนเพื่อนไทยจงมารวมใจกู้ดินแดนคืนไม่ได้เราก็ต้องฝืนจนได้ที่ดินคืนเราจึงจะยอมเลือดเนื้อเรายอมสละ เอาคุณพระมหาเป็นที่ตั้งคงได้สมหวังความปรารถนาแล้วล่ะคราวนี้มาสีไทยเรา